รองเท้ารอ <c oughs> งเท้าทแก้วเฉยชัสีช้จหรอไมเลยไเลยไลยไเลย่ช้นสีนี้ชแล้วดูสีฟ้าอย่าประหสีฟ้าสีฟ้าขบวนไหนนะชาแก๊งห่ขบวนอะไรจากงานเปิดบ้านบ้างาเอะไยย มาเดินหลอดนะตกันไม่กี่วเดินหลอดที่ไรที่ไรเพ่อนรักแม่ผมเลยไม่เป็นไวอะไรไอ้ีฟ่าน่ะหน้าลยดินบวมกล้าไปซูมไปไกลเลยซมหน้าเลยเดินไปบ้าเลยไม่กล้าอว่างไม่กล้ lại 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 không đủ không được không được พี่ทำแงเอาคลิปได้วปีบาัดัวมูเมมเต็มอีกแ้เพีงกระเป๋าเจอยังันส่งให้คุณทางอีเมลอนี่งมินิมอนเต์งานรวเหม่อนักแตะอรี่อ่ะนี่เป็นส่งให้คุณทางอเมลมินิอะไรส่งให้คุณทางอเมลไไหมไม่เป็นอย่างเข้าเลยนี่อตันี้ เนาะเดินไปเอะี้เมสืไ่ไเลยคุณนสารทีดียอะปีนี้แล้วกันรอดูกาจังหวัดนี่แนครับอ้วยโา๊ะวัดรถวัด ด้วยหวพูดทำแล้วมันระบาดย่งให้ทำทำไมเออหนักไลวไอ้หัวหนักไหมหัวหนักไหมะอันนี้มันเป็นท่าแฟชั่นด้วยจับหัวเป็นท่าแฟชั่นโอ้การท้องการท้องไม่น่าเปิดหน้าท้องหรอ นาท้อเลยเปิดหน้าท้องทำไมวะสิบแปดสิบแปดโอ้โหนี่โคตรแผลกเลยสามสิบหกแผลโอ้กล้องไปส่องไก่ด้วยนะถ่าพี่ไหมเนาะกล้องส่องไก่มีไม่ไหเลยกล้องไม่เลยไปไปไปกล้องไม่ทไมกล้องใคร ไปก้องไข่วิกก้องไขวิกอันนี้มับังแดดได้ไหมเอาบังแดดได้ใไหมเฮ้ยอันนี้มันเก่าเราไม่ไหวเออพูดถึงว่าคนคุ้นที่สุดเฮ้ยบอสบอสบ้านนะบ้านนะน่ครึ่งมื่บ้านนะวันที่เปิดบ้านอ่ะกูพูถือนี่แหละห้องกูแล้วก็ออกไอ้เหี้ยกันตีมไหมล่ะขึ้นไปข้างบนด้วยเฮ้ยดักลา นักลเบาไหมเฮ้ยอนกดที่วางล่ะวกวาใหอมปอมือหนังจีนไหมไปก่อก่อนไปกอนไปกอ เฮ้ยกระเป๋าเปิดนิ้แตกวะน้้แตกมากกว่าโไม่เคยเจอเลยนะไม่มีโผล่ด้วย